สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ทุกๆท่านครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณ ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ ทุกๆท่านครับ เมื่อนี้ครับสิพามาแก้ ปัญหา ไมตี้x นะครับ ไมตี้x วิทยุเพิ่น บ่ติดครับ นาฬิกาก็บ่ติดครับ เปิดสวิตช์ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ติดปกติครับ แต่ วิทยุกับนาฬิกาบ่ติดครับนี่ ไป แก้เบิ่งครับมันสิได้บ่นะครับ ตามครับ ก่อนอื่นเราก็เบิ่งฟิวส์นะครับฟิวส์ ในหัวเก๋งนะครับ เห็นบ่เนาะครับ แกะออกมาก่อนครับ ครับฟิวส์ เช็คเบิ่งฟิวส์นะครับ ครับ ฟิวส์มาเบิ่งครับ ฟิวส์เพิ่นก็คือสิเป็น ประมาณตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับของฟิวส์วิทยุ <coughs> นาฬิกา ในรถไมตีนะครับ คีมมีฟิวส์ก็มีเอาคีมนี้แหละครับนี่ มาเบิ่งเลย ปากแหลม ครับแคบครับ อู้แน่นเติบครับ ตัวนี้นะครับ ได้มาแล้ว ตรวจเบิ่ง เป็นน้ำดำนะครับ สิมันเพิ่นขาดอีกที ดำปื้อๆอยู่นะ ครับ คงสิเป็นตัวนี้นะครับ ดำปื้อๆเดี๋ยว นี่ ฟิวก็ซื้อมาแล้วครับ แต่ว่าตัวเก่ามันใส่เท่าไหร่นะ20แอมป์ครับ20แอมป์ แต่ในนี่มันบอกว่า15แอมป์15แอมป์ เราก็ซื้อมาเป็น15แอมป์แล้วครับ เห็นบ่ครับ15แอมป์มันคนละสีเลยครับ15แอมป์กับ20แอมป์ เดี๋ยวใส่เบิ่งนะครับ ที่แม่นบ่ ใส่เข้าไปที่เดิม ใส่เรียบร้อยนะครับ ฟิวส์นี่ซื้อมากกับ3 ตัว 20นะครับ3 ตัว 20 บาท3 ตัว 20ตลาดบ้านเฮานะครับ มาเช็คใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วก็คงจะเป็น แม่นตัวนั้นจริงนะครับ ฟิวส์ขาดครับ ปิด บ่ได้เปิด on เนี่ยก็ติดครับเปิด AC นะครับจะอยู่ก็ติด นาฬิกาก็ติดนะครับ ครับก็แปลว่า แก้ถือจุดอยู่นะครับ ฟิวส์วิทยุนาฬิกานะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวอื่นกับผมจักว่าหยังดอก แต่ว่าฟิวส์นาฬิกาวิทยุตัวนี้ ครับก็มีเสียงแทรกซ้อนจากวัดแน่ครับ คือบอกเป็นหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ มาให้กำลังใจติดตามรับชมนะครับ อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ